สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยบ้าน มีเคล็ดลับง่ายๆแล้วกันครับในการดูฮวงจุ้ยบ้าน โดยวิชาฮวงจุ้ยหยินหยางแปดอักษร ก็ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเรามีที่ดิน เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวบ้านก็ได้ครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็แบ่งเป็นเก้าช่อง ปั๊บ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับเป็นถนน เขียนว่าถนน เวลามองเข้าไปนะครับอยู่ เออวันนี้เราจะพูดถึงตำแหน่งมังกรเหินก่อนเพราะว่ามันมีทั้งหมดเก้าตำแหน่ง เราจะพูดถึงตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งมังกรเหินจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ คือเวลามองเข้าไปแล้วอยู่ขวามือด้านหน้าสุด ความหมายของมังกรเหินคือไม่ว่าใครอยู่ตำแหน่งนี้มักจะอยู่ไม่ติด พอนึกถึงมังกรที่มันบินนะครับมังกรเหินฟ้าอะไรเงี้ย ฉะนั้นถ้าสมมติห้องนอนใครอ่ะอยู่มุมนี้ จะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน เดินทางบ่อย บางคนก็อาจจะไป ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษามีบ้านอยู่ก็มีห้องอยู่ตรงนี้ก็ตัวเองก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกอาจจะไปเรียนไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่หออยู่อะไรไป ดังนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยถ้ามองในเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือมีอย่างเดียวอะถ้าสมมุติเราอยากอยู่บ้านอะมันจะไม่ค่อยได้อยู่ มันจะต้องเดินทางเยอะ ถ้าด้านในข้อดีในการปรับไปใช้นะครับ ก็ถ้าสมมุติอันนี้เป็น ร้านค้าหรือว่าออฟฟิศออฟฟิศก่อนแล้วกันนะสมมติว่ามันมันง่ายดีออฟฟิศ มีห้องหนึ่งห้อง เราจะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นถนนจะไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นทางเดินของออฟฟิศเข้าประตูออฟฟิศอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าแบ่งเป็นตารางเก้าช่องมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมุมนี้ก็คือ มุมของมังกรเหิน ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของเซลล์ คนที่ต้องไปติดต่อประสานงานออกข้างนอกจะดีมาก เพราะว่าถ้าเป็นนักบัญชีมาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นนักบัญชีที่ไม่ค่อยอยู่ หรือถ้าใครมาอยู่ตำแหน่งนี้มันก็ออกบ่อย ดังนั้นถ้าใครจัดลูกน้องให้นั่งตำแหน่งนี้ลูกน้องมักจะเปลี่ยนบ่อยเข้าออกบ่อย ทำงานไม่ค่อยทนมันมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าโดยตำแหน่งแล้วมันอยู่ไม่ติด ดังนั้นง่ายสุดเลยก็ เหมาะแก่ตำแหน่งที่มันต้องออกนอกพื้นที่ อันนี้ก็ลองไปสังเกตดูนะครับไม่ว่าเป็นบ้านใครตำแหน่งไหนคือยึดหลักตายตัวตามนี้เลยนะครับตามผัง เพราะว่าในที่นี้เรายังยังไม่พูดถึงเรื่องทิศหรือว่าเอาดวงคนเข้าไปสอนพูดแต่แค่เรื่องตำแหน่งตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว ก็ไปลองดูสังเกตดูนะครับบ้านใครที่มีห้องแบบนี้ก็ทายได้เลย ไปไปทายนิสัยเพื่อนฝูงเราก็ได้ครับใครใครก็ได้เล่นๆว่าใครอยู่มุมนี้อยู่ไม่ติดบ้านนะเออถ้าผู้ชายอยู่ก็อาจจะเจ้าชู้หน่อยเพราะมันออกนอกบ้านผู้หญิงอยู่ก็คงเหมือนกันนะครับก็ออกนอกบ้านเหมือนกันเพราะอยู่ไม่ค่อยติดก็วันนี้เคล็ดลับง่ายๆนะครับดูตำแหน่งมังกรเหินคือตำแหน่งนี้เลย โอเคก็ลองไปไป ลองไปดูแล้วกันครับ โอเคครับ